สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอ่ะพ่อๆแม่ๆที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับ <laughs> พ่อพราหมณ์พามาชวนเปิดกล่องวัตถุมงคลอีกแล้วนะฮะช่วงนี้กระแสมาแรงแห่งยุคเลยรั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะฮะต้องบูชามาเป็นรายวันเลยนะฮะเนี่ยวันนี้มาอีกแล้วนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะฮะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะพระครูดรวิลาการจนธรรม แห่งวัดท่าขนุนนะอำเภอทองผาภูมิจังหวัด กาญจนบุรีนะครับผมโอ้ย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะพากันเช่าบูชากันไปเยอะเลย พอพราหมณ์เองก็มีทุนทุนไม่เยอะไงฮะทุนน้อย <laughs> พอทุนน้อยก็เลยต้องเช่าบูชามาแบบทยอยบูชามาทยอยบูชามานะฮะเช่ามาได้มีทุนก็ บูชามานะสลับเปลี่ยนเวียนกันไปนะฮะ เจตนาของหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านดีครับเพราะว่าเจตนาเนี่ยเป็นงานบุญงานกุศลฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อต้องการระดมทุนเพื่อที่จะไปสร้างสมเด็จพ่อองค์ปฐม ทองคำ ปางห้ามญาตินะฮะซึ่งท่านสร้างสำเร็จไปแล้วแหละฮะเมื่อวันที่สิบแปดเดือนตุลาคมพศสองห้าหกสี่นี่แหละฮะไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ยังค้างค่าทองคำที่ร้านทองอยู่นะฮะเนื่องจากว่า <laughs> เนื่องจากว่า ใช้ทองจำนวนมากนะฮะใช้ทองหล่อหล่อพระนะไปถึงหก สิบสามกิโลกรัมโดยประมาณนะฮะอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังคงค้างราคาค่าทองคำอยู่นะฮะ <laughs> ดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ ท่านใดสนใจอยากจะมีไว้ในครอบครองนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ทางวัดก็เหลือน้อยแล้วก็ใกล้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ทางวัดก็ปรับขึ้นราคามาแล้วนะฮะแต่สำหรับพ่อพราหมณ์เองก็พยายามจะไม่ปรับขึ้นนะฮะพยายามจะขอปรับขึ้นแค่ ทางวัดท่านปรับราคาพิมพ์ใหญ่ปรับราคามาสองร้อยแล้วก็พิมพ์เล็กหนึ่งร้อยนะฮะแต่พ่อพราหมณ์เนี่ย ไม่ปรับเพราะว่าเกรงใจ เอฟ ซี นะฮะก็เลยปรับเฉพาะไม่ปรับทั้งหมดแต่ปรับเฉพาะพิมพ์ใหญ่มาร้อยหนึ่งนะฮะเนาะช่วยๆกันนะฮะหมายหมายถึงว่าเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน <laughs> แล้วพ่อพราหมณ์เองก็ที่ที่มาให้ เอฟ ซี บูชาวัตถุมงคลก็มีจากว่า อยากจะหาทุนนะฮะเก็บเล็กผสมน้อยไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถนะฮะ ปัจจัยครึ่งหนึ่งที่พ่อพราหมณ์บวกจากราคาราคาพระต้นทุนไปในครึ่งหนึ่งนะฮะ ไปร่วมสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะจะเอาไปถวายในงานเอาไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดและคณะสงฆ์วัดท่าซุงเนี่ยในงานกฐินปีสองห้าหกห้านะครับผมคือปีหน้านะฮะอีกประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าๆแต่ตอนนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนนะก็เลยมาพึ่งใบบุญ สมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะครับผมวันนี้มาเนื้อยอดนิยมฮะเนื้อยอดนิยมก็คือเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะเพราะ เนื้อนี้เป็นเนื้อสุดยอดนิยมนะฮะ แบบโอ้โหมามาเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วเป็นเนื้อที่สวยที่สุดด้วยนะฮะ เป็นเนื้อแบบ เนื้อมันเหมือนเนื้อทองคำเลยท่านดูสิฮะดูเนี่ยเนี่ย นี่นะฮะ ทองฝาบาทหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะด้านหน้าด้านบนนะฮะจะเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะ พระครูดรวิลาศกาญจนธรรมนะฮะงานเข้ากรรมฐาน กฐินประจำปีสองห้าหกสี่นะฮะเข้ากรรมฐานสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หกสี่นะครับผม เป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ได้ไปกราบอาราธนาองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหลายๆพระองค์นะฮะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์หลายๆพระองค์นะฮะแต่ก็ อันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดนะฮะแต่ก็ไม่มีใครเสด็จมา โดยโดยพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ท่านก็พูดเหมือนเหมือนกันคือเครือเดียวกันว่า เออสมเด็จพระองค์ปฐมนะแก ใครจะกล้าก็ไปอาราธนาท่านเองสิ <laughs> หลวงพ่อเล็กท่านก็เลยต้องไปอาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมที่วิมาน ที่ของสมเด็จพระองค์ปฐมที่เดนพระนิพพานนะฮะ ข้าแต่สมเด็จพ่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้ามากราบอาราธนาพระบารมีแห่งพระองค์ในทรงโปรดพระเมตตาได้พุทธาภิเษก สมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์ให้แก่ ข้าพระพุทธเจ้าเกล้ากระหม่อมฉันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เนื่องจากญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายให้ความสนอกสนใจ กับสมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์องค์นี้นะฮะ สมเด็จพ่อปฐมท่านก็รับคำพอท่านรับคำแล้วท่านก็เลยขยายพระวรกายเนี่ยให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลคับจักรวาลเลยนะฮะคลุมจักรวาลนะฮะคลุมจักรวาลอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วท่านก็พุ่งลำแสงมาที่วัตถุมงคล ซึ่งตอนนั้นในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ในถ้ำนะฮะท่านเข้าเข้านิโรธสมาบัติเข้ากรรมฐานอยู่ในถ้ำนะฮะ แล้วก็มีพิธีปรำพิธีที่จะ บวงสรวงที่จะพุทธาภิเษกอยู่ด้านหน้าที่หลวงพ่อท่านนั่งนะฮะท่านนั่งเข้ากรรมฐานอยู่สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านก็พุ่ง พุ่งมาจากสุดขอบจักรวาลนะฮะพุ่งมาที่วัตถุมงคล เป็นแสงสีขาวพวยพุ่งมาเลยเป็นพระอาทิตย์มากกว่าเป็นพันๆดวงนะฮะ พุ่งมาปกคลุมที่ที่วัตถุมงคลนะฮะ ซึ่งสมเด็จพระองค์ปฐมท่านมาทำให้สามวันคือวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมปีสองห้าหกสี่นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอามา แจกญาติโยมหาลูกศิษย์ลูกหาที่ได้จองไว้หรือลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ ทางวัดท่านได้ตั้ง ท่านได้ตั้งให้ให้ให้รับผิดชอบนะฮะอย่างเงี้ยให้รับผิดชอบแล้วก็ให้เอาไปออกไป ให้คนเช่าบูชาแล้วเอาเงินมาให้วัดอีกทีหนึ่งนะฮะแบบเงี้ยมารับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนตุลาคมนะฮะที่ผ่านมาซึ่ง พอพราหมณ์บูชามานี่ก็ปรากฏว่า เอ บี เอฟ ซี ให้ความ อบอุ่นให้ความอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะฮะมีความศรัทธาบูชา สมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้กันเยอะเลยนะฮะเยอะเลยต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเช่าเป็นรายวันนะเนี่ย <laughs> นะต้องเช่าเป็นรายวันฮะแต่แต่แต่ตอนนี้ก็โอเคเช่ามาได้พอได้ประมาณนึงแล้วก็น่าจะอยู่ได้หลายวันฮะนี่ เอาออกมาเลยนะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ฮะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะนั่งบนบัลลังก์บัวนะฮะ เนื้อเนี่ยฝาบาทหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะอันขอบข้างๆนี้เห็นไหมฮะขอบข้างๆเนี่ย สวยมากๆนะฮะพิมพ์ใหญ่ขอบข้างๆเป็นคาถามงมงกุฎพระพุทธเจ้านะเขียนเป็นภาษาขอมนะครับ ด้านหลังเนี่ยตรงกลางจะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะ แล้วก็ขอบขอบก็จะเป็นพระคาถาเงินล้านเขียนโดยภาษาขอมโบราณเช่นเดียวกันนะฮะเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินมหาสะท้อนเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งฮะเพราะว่า เนื้อสวยที่สุดนะฮะเนื้อนี้คือสวยที่สุดเลยเพราะพราหมณ์เอามาแบบให้เนื้อที่สวยที่สุดเลยนะฮะผู้ที่มีความเช่ามีศรัทธามาเวลาได้รับองค์พระไปจะได้แบบชื่นอกชื่นใจนะฮะ สวยมากๆ <laughs> สวยมากๆอารามเลยนะฮะพอดีเป็นสีทองเนาะทองฝาบาทก็เป็นสีทองแล้วก็ตัดกับ องค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมอะ สีเงินใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย รับกันได้อย่างอย่างลงตัวเลยนะฮะอย่างสุดยอดเลยนะฮะนี่เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะเมื่อกี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะอันนี้จะเอาให้ดูพิมพ์เล็กนะฮะนี่พิมพ์เล็กก็มีฮะ พิมพ์เล็กก็ราคาก็จะย่อมเยาลงมามันมานะฮะราคาย่อมเยาลงมานะเนี่ยพิมพ์เล็กเหมือนกันฮะเพียงแต่ว่าต่างกันที่ขนาด เส้นเส้นรอบวงความสูงของพิมพ์ใหญ่นี่จะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะฮะ เส้นรอบวงของพิมพ์เล็กก็จะอยู่ที่ สองจุดแปด เซนติเมตรนะฮะโดยประมาณนะฮะ แต่แต่ถ้า แต่แต่พิมพ์เล็กนี่ก็สวยนะแต่เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเหมาะสำหรับ เด็กๆหรือเหมาะสำหรับผู้ชายที่ตัวเล็กนะฮะอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากให้เต็มตาตื่นตาตื่นใจจริงๆต้องพิมพ์ใหญ่นะฮะนี่ ด้านหน้าเหมือนกันครับผมเพียงแต่ต่างกันแค่ขนาดนะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันเดะฮะเพียงแต่ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นเองนะฮะแต่ขนาดของพิมพ์ใหญ่จะเต็มตาเต็มใจมากกว่านะครับ จะเต็มตาเต็มใจอย่างมากกว่าเลยนะอย่างพ่อพราหมณ์นี่ได้มาปุ๊บนี่ไปเลี่ยมทันทีเลยแขวนเดี่ยว <laughs> นะโอ้ยแขวนแล้วชื่นใจมันมีความสุขมันมีความภาคภูมิใจนะฮะ แล้วเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะเอาเนื้อสายฟ้าหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะ เอาไป อีกองค์หนึ่งอะเลี่ยมขึ้นคออีกองค์หนึ่งฮะเนื้อของที่พ่อพราหมณ์บูชามามีสามเนื้อฮะหนึ่งก็คือเนื้อ เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินมหาสะท้อนก็คือเนื้อที่เอาให้ดูนี่แหละนะฮะสองเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะ สามก็คือเนื้อ สายฟ้า หน้ากากเงินสายฟ้าฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะ สวยเหมือนกันนะฮะสวยเหมือนกันแต่สายฟ้าหน้ากากเงินมหาสะท้อนนี่พิมพ์ใหญ่จะสวยกว่านะฮะพิมพ์ใหญ่จะสวยกว่า นะฮะเพราะพราหมณ์ก็จะเอาไปเลี่ยมอีกขึ้นคออีกองค์หนึ่งนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ เอ่ออยากจะบูชานะฮะครั้งหนึ่งในชีวิต ได้ร่วมบุญสร้าง พระทองคำกับหลวงพ่อท่านด้วยได้ร่วมบุญปิดทองพระอุโบสถกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ด้วยนะฮะอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะ แล้วก็ได้รับวัตถุมงคลที่ล้ำเลอค่าหาประมาณไม่ได้ในราคาที่จับต้องได้นะฮะที่สำคัญคือครั้งหนึ่งในชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าราคาจะแพง นะตอนนี้ใกล้หมดจากวัดแล้วนะถ้านานกว่านี้เนี่ยวัดปรับราคาขึ้นอีกเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็คงจะต้องปรับราคาแล้วนะ <laughs> ขึ้นอีกนะขึ้นขึ้นตามวัดนะฮะแต่ตอนนี้ก็ราคายังอยู่ที่โอเคอยู่นะฮะยังอยู่ที่ไม่แพงจนเกินไปนะฮะพอดีพอดีนะครับผม สมคุณค่าสมราคานะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาครับผม ตัวภาษาอังกฤษนะฮะตัวพิมพ์ตัวเขียนเล็กนะฮะ M E A D แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะก็คือเขียนเล็กนะฮะ M E A D แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ add ไลน์มาครับสอบถามได้นะฮะเดี๋ยวว่าพามจะ ส่งรูปภาพส่งอะไรไปให้ดูประกอบกับการตัดสินใจนะฮะแต่ครั้งหนึ่งควรจะมีเอาไว้นะฮะเพราะว่ากระแสมาแรงแบบชนิดที่ฉุดไม่อยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็สมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ